สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เดิมเป็นคลองไส้ไก่นะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ ประยุกต์เนาะให้เป็นบ่อสำหรับเลี้ยงสัตว์สามชนิดด้วยกันนะครับอันเนี้ย ตั้งใจจะเลี้ยง หอยขม นะครับแล้วก็กุ้งฝอยแล้วก็ กุ้งก้ามกรามนะครับจะเอาพันธุ์กุ้งก้ามกรามมาปล่อยไว้ด้วยสำหรับ เอาไว้กินเอง นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะความกว้างประมาณ หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบครับไม่ได้วัด แต่ว่าก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับจริงๆคลองเนี่ย ถ้าเราสังเกตมันจะเป็นแนว แต่หญ้ามันรกนะครับ คลองเนี่ยจะวิ่งไปรอบสวนเลยเนาะ แต่ว่ามันรกนะครับทีนี้ปัญหาก็คือช่วงนี้มันเก็บน้ำไม่อยู่ครับ ก็เลย แห้งเหือดไปเนาะ อันนี้ก็เลยทำการปูผ้ายางนะครับโดยเป็นการทดลองปูเนาะก็ ซื้ออ่าไม่ใช่เป็นผ้ายางแต่เป็นพลาสติกเนาะพลาสติกปูบ่อนะครับหนา หนึ่งร้อยยี่สิบไมครอนอ่าเอามาปูนะครับ โดยตอนซื้อเนี่ยพลาสติกนะครับเขา มีหน้ากว้าง สามจุดหก เมตรเนาะผมก็เลยเอามาพับครึ่ง เพื่อเพิ่มความหนานะครับเพราะว่าเราใช้หน้าไม่ถึงสามเมตรหกสิบอยู่แล้ว นะ อันนี้ก็เติมน้ำลงไปนะครับ จริงๆน้ำเนี่ยมัน มันปรับสภาพระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วปล่อยแหนแดงลงไป เพื่ออ่าสร้างอินทรีย์วัตถุสร้างแพลงก์ตอนนะ มีแหนแดงนะครับมี บัวนะถ้าเราเห็นไกลๆนู่นครับ บัวนี่ก็เป็นบัวธรรมชาตินะครับเอา ขุดมาจากนาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้นะครับอาจจะ อาจจะยังไม่ค่อยอ่าฟูเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นช่วงปรับตัวของเขา น้ำที่เติมเนี่ยเดิมก็เป็นน้ำจากบ่อนะครับบ่อนี้ อ่า สูบน้ำจากบ่อขึ้นมาเติมนะครับถามว่าทำไมต้องใช้น้ำจากบ่อ คำตอบก็คือว่าน้ำจากบ่อเนี่ย สามารถใช้งานได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเขามีการปรับสภาพโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็มีสารอาหารจากขี้ปลา จาก ดินเลนจากพืชในน้ำนะครับ มีสารอาหารอยู่แล้ว ทำให้ แหนแดงแล้วก็สัตว์ที่เราจะปล่อยเนี่ยไม่ต้องปรับสภาพน้ำมากนะครับเนื่องจากว่าเขามี สารอาหารอยู่แล้วเนาะนี่นะครับ อันนี้นะครับ การลงทุนเนาะพูดให้ฟังหน่อยนิดหนึ่ง ลงทุนอย่างเดียวก็คือ ผ้าพลาสติกปูบ่อนะครับ ผมซื้อมาเมตรละยี่สิบบาท ก็สิบเมตรก็ สองร้อยบาทแค่นั้นนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยอยู่ที่แรงเราเราใช้แรงล้วนๆเลย นะครับแหนแดงนี่ก็ไปขอแบ่งเขามา ประมาณกิโลหนึ่งนะครับคร่าวๆ มันก็ เจริญเติบโตตาม ตามธรรมชาติของเขา นะเดี๋ยว วันสองวันนี้แหละครับจะลงเอาหอยขมมาลงเนื่องจากว่าเราใส่น้ำทิ้งไว้เป็นสัปดาห์ละ แล้วน้ำก็ไม่ต้องปรับสภาพมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาหอยขมมาหอยขมมาลงก่อนนะ สักระยะหนึ่งก็ค่อยปล่อย กุ้งฝอยลงไปนะครับ กุ้งฝอยนี่เดี๋ยวต้องไปหาจับเอา นะครับจับแหล่งแหล่งน้ำธรรมชาติแต่หอยขมเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆว่าจะไป ไปหาจับจาก นามานะครับ ก็ค่อนข้าง น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับบ่อสิบเมตรเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนนะหอยขมนี่เป็นเป็นสัตว์ที่ผมชอบมากแกงกับกะทิ ใครที่พอจะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถทำได้เนาะแต่ถ้าหากว่าใช้น้ำประปา อ่าก็ควรจะปรับสภาพนิดนึงนะครับสักระยะหนึ่งเนื่องจากประปาเนี่ยอาจจะมีสารปนเปื้อนอย่างเช่น คลอรีนหรืออื่นๆเนาะที่ ที่เขาทำความสะอาดน้ำมานะครับ ก็ควรปรับสภาพนิดนึง นี่ก็เป็นโครงการเล็กๆนะครับแต่ว่า ก็ น่ารักพอสมควรเลยเนาะส่วนตัวชอบมากนะครับ เดี๋ยวใครอยากทำก็ลองดูนะครับใช้งบประมาณน้อยนะครับหลักร้อย พลาสติกปูบ่อก็สั่งมาจาก Shopee Lazada นี่แหละครับเราก็เลือกขนาดความหนาเนาะเขาก็มีหนา หลายหลายรูปแบบนะครับมีตั้งแต่แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้านะครับสำหรับความหนา ก็เลือกเอาที่เหมาะกับตัวเองละกันเนาะวันนี้ก็เอามาฝากกันเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน่ารักน่ารักครับผมสำหรับวันนี้ก็ คงจะลาไปก่อนยังไงฝากติดตามช่องฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยก็จะขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ